ถ้าหนูไปแล้วเอาเชื้อโรคมาติดพ่อจะทำยังไง
พ่อ ไม่ขนาดนั้นหรอก
พ่อไม่ต้องห่วงหรอกนะสถานที่เราจัดเลี้ยงอ่ะมันเป็นสถานที่ปิด
คุณตาบ่นว่าปวดหัวค่ะคุณแม่ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวด้วย
ฮะ พี่โบติดโควิด แล้วเธอล่ะกีตาร์
คุณแม่คะทานต้มยำปลากระพงค่ะ
ขอบใจจ้าน้องดาว น้องดาวก็ทานเยอะๆนะ
ค่ะคุณแม่
คุณพ่อคะปลากระพงทอดของโปรดคุณพ่อทานเยอะๆนะคะ
ขอบใจลูก
ของโปรดหนูเหมือนกันนะเนี่ย
ของโปรดก็ต้องกินให้หมด อร่อยไหมลูก
ยิงเจ้าออมวันจันทร์หนูไปทำงานหรือเปล่าลูก
ไม่ได้ไปค่ะคุณพ่อ บริษัทเขาให้ทำงานอยู่บ้าน work from home อะค่ะ
ดีเหมือนกันค่ะ คุณแม่จะได้พาหนูออกไปเที่ยว
ไม่ได้หรอกลูกช่วงนี้โควิดระบาดไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนนะลูก
ค่ะคุณตา
เออแต่วันนี้หนูมีธุระนะคะ
ธุระอะไรเหรอลูกสำคัญไหม
สำคัญนะคะคุณพ่อ เป็นวันเกิดของพี่ที่ทำงาน เขาจะจัดงานเลี้ยงอะค่ะ
ออมมันอันตรายนะลูกพ่อก็แก่น้องดาวก็ยังเด็กถ้าหนูไปแล้วเอาเชื้อโรคมาติดพ่อจะทำยังไง
พ่อ ไม่ขนาดนั้นหรอก หนูใส่แมสนะ
หนูใส่แมสแล้วคนอื่นเขาใส่ไหม
ก็ใส่นะพ่อ
ถึงเขาใส่เขาจะใส่ตลอดเวลาหรือ
คุณแม่ไม่ไปไม่ได้หรอคะ มันอันตรายจริงๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณตาเป็นผู้สูงอายุด้วย
นั่นน่ะสิออมหนูไม่รักพ่อหรือ
พ่อ ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ หนูดูแลตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ กินกินกิน
ออม ออม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเร็วขึ้นรถเดี๋ยว
ออมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกล่ะพ่อ ฝนตกหนูจะรีบไป
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าสวัสดีค่ะ
ออมคิดดูดีๆนะลูกที่จะไปเที่ยวอ่ะ
พ่อ จนป่านนี้แล้วหนูอายเขา
พ่อไม่ต้องห่วงหรอกนะสถานที่เราจัดเลี้ยงอ่ะมันเป็นสถานที่ปิดแต่ถึงแม้มันจะติดโควิดมานะก็ไม่ต้องห่วงเพราะผมจะรับผิดชอบโดยการให้แม่มาขอออมเอง
พี่โบน่ะ เดี๋ยวถ้าไม่มาขอนะ โดน
อย่าทำเล่นไปนะโควิดอ่ะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะ
ป้าสงสัยยายออมจะไม่ได้ไปแล้วล่ะโดนพ่อห่วงอย่างเงี้ย
อุ้ยพี่ออม ลูกแง่เหรอ
พ่อ อย่าเรื่องมากนะ หนูโตแล้วนะ หนูดูแลตัวเองได้ ไปไปขึ้นรถแม่ละใส่เร็ว
อยู่นี่แล้ว
ใส่ใส่หน่อย
ตา แม่จะติดโควิดไหมอ่ะ
ไม่รู้ ตาก็ไม่รู้
อะไรกัน โดนฝนแค่นี้ก็เจ็บคอแล้ว
เอ๊ะ คุณแม่ คุณแม่ก็ไม่สบายเหรอคะ
อ้าว น้องดาว แม่ขั้นเนื้อขั้นตัว เจ็บคอ สงสัยจะตากฝนน่ะ แล้วหนูมาทำอะไรล่ะ
คุณตาบ่นว่าปวดหัวค่ะคุณแม่ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวด้วย หนูก็เลยมาเอายาให้คุณตาค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนอ่ะ น่าจะไม่สบาย อ่ะ เอายาไปให้ตานะ
คุณแม่
โทรศัพท์ ฮัลโหล กีตาร์ ฮะ พี่โบติดโควิด แล้วเธอล่ะกีตาร์ รอผลตรวจเหรอ จ้ะจ้ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปตรวจเดี๋ยวนี้แหละ พ่อ พ่อ
ออมว่าไงลูก
พ่อ หนูปวดหัว ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย พ่อเป็นยังไงบ้าง
ออมเห็นไหมลูก พ่อเหนื่อย พ่อจะไม่ไหวแล้ว น้องดาวล่ะ
น้องดาว น้องดาวกักตัวอยู่ค่ะพ่อ
ดีแล้ว ดูแลน้องดาวให้ดีๆนะลูก
พ่อ หนูขอโทษ พ่ออย่าพูดแบบนั้นสิ พ่อต้องไม่เป็นอะไรนะ
ออมพ่อรักหนูนะลูก
มือที่คอยไกวแปลมือที่จูงเราเดินคนที่คอยปลอบโยนตอนเราร้องไห้
พ่อ พ่อ
คนที่คอยบอกรัก
หนูขอโท
รักเรา
ษ
กว่าใคร คนที่ไหน โลกนี้มีเพียงคนเดียวคนที่ทำอาหารทุกทุกจานด้วยหัวใจ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้องดาวก็อยู่ในช่วงกักตัวค่ะ ผลตรวจรอบแรกนะคะ ยังไม่พบเชื้อ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้กักตัวไว้ก่อนนะคะ เพื่อความไม่ประมาท ถ้ากักตัวครบ สิบสี่ วันแล้วจะไปตรวจอีกรอบนึงค่ะ สำหรับโควิดนะคะ เป็นโรคที่อันตราย แต่อย่าตื่นตระหนก และห้ามประมาทเด็ดขาดนะคะ จำไว้เลยนะคะ กินร้อน ปรุงสุกใหม่ๆ ใช้ช้อนกลางทุกครั้งที่ทานร่วมกัน เว้นระยะห่างอย่างต่ำสองเมตรนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมใส่แมสด้วยค่ะ สำหรับวันนี้น้องดาวขอลาก่อนนะคะ ไว้น้องดาวจะมาอัปเดตอาการของน้องดาวบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ โทรหาคุณแม่ดีกว่า ฮัลโหลค่ะคุณแม่ คุณตาเป็นไงบ้างคะ อะไรนะคะ คุณตา คุณตา คุณตา
จำไว้นะครับ สุขภาพร่างกายสำคัญที่สุด อย่าประมาทเอาตัวเองเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง เพราะแย่กว่าการที่เราป่วย คือคนในครอบครัว ป่วยเพราะเรา ฉะนั้นจะทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ ถ้าเกิดขึ้นแล้ว เราจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้นะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน